เพิ่งกลับมาจากที่ไปแฟชั่นใช่ไหม
อ่าไป
อ๋อใช่ค่ะ
คะ
เป็นไงบ้างคะบรรยากาศไปแฟชั่นมา
เอ่อก็อันนี้เป็นครั้งที่สองกับการไปเอ่อดูโชว์ของโบเดก้าค่ะในฐานะเอ่อ
ค่ะ
ambassador ก็ดีมากค่ะผ่อนคลายกว่าครั้งแรกครั้งแรกจะแบบเหมือนเกรงๆหน่อยใช่
เลย รอบนี้เราก็แบบเฉิดฉายนะ
เอ่อรอบนี้ก็ถือว่าเหมือนรู้แล้วว่าอะไรประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ดีขึ้นกว่าครั้งที่แล้ว
ไปไปไปนานสักพัก
ไปประมาณสี่วันเองค่ะ
ค่ะกลับมาเนาะ
แล้วก็กลับมา
เออก็เห็นเรื่องเอ่อแต่งหน้ารับปริญญา <laughs> วนกลับมาอีกแล้วขออนุญาต
ค่ะ
ต้าเหนิงเทรนด์ต้าเหนิงมันต้องมาเออ
เป็นยังไงบ้าง โอ้ค่ะบางคนก็บอกว่าเออมันมันอาจจะไม่เหมาะกับทุกคนอย่างเงี้ย
เออ จริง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 เออหนูอะก็ไม่ใช่คนแต่งหน้าเก่งค่ะก็ไม่รู้ว่ามันจะต้องประมาณไหนมันถึงจะอยู่แบบเหมาะกับงานนั้นหรือว่าเหมาะกับงานกลางแจ้งหรือว่างาน indoor อย่างเงี้ยปกติเราก็จะแบบมีช่างแต่งหน้าตลอดแต่แต่ก็คิดว่าทุกคนก็น่าจะแต่งในแบบที่ตัวเองแบบชอบได้อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดยังไงที่หน้าเราแบบว่าเป็นนักเออเออเป็น reference ของแบบ
เป็น reference ของหลายๆ คน
ทุกๆปีเลยต้องเป็นหน้าเรา
เออ จริงๆก็ดีใจค่ะเพราะแปลว่ามันมันมันโอเคแปลว่าทุกคนชอบแปลว่ามันดูดีอะไรเงี้ยแล้วก็ช่างหน้าก็น่าจะดีใจมากที่แบบว่ามีคนชอบผลงานของเขา
เวลาเวลาก่อนออกงานเราจะต้องมีบีฟช่างแต่งหน้าไหมว่าเราอยากได้ลุคไหนหรือว่าช่างเนรมิตให้เราเลย
อืมจริงๆก่อนออกงานเราก็จะมาดูว่าแบบเราไปงานอะไรชุดเราเป็นยังไงเราก็จะมาคิดหน้าผมในการเลย
แต่หลายคนก็ชมว่าเบ้าหน้าฟ้าประทานสวยแบบเป๊ะแล้ว
จริงๆก็แก้เยอะค่ะหมายถึงว่า
หมายถึงว่าแต่งหน้าแก้
กว่าใช่เพราะว่ากว่าจะแบบอย่างที่สังเกตว่าหนูก็จะใช้ช่างหน้าแบบไม่ไม่ได้ไม่ได้ทุกคนก็คือหน้ายากอยู่คือว่าช่างก็จะรู้ว่าเขาต้องแก้แบบจุดไหนของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วอย่างของต้าเหนิงตรงไหนยากสุด
ใช่
หนูว่าตาค่ะเพราะว่าตาหนูแบบพอหลบในทุกวันนี้ก็ต้องแบบเหมือนติดตาสองชั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเกิดว่าอย่างที่เห็นว่าเวลาหนูหน้าสดอะหนูก็จะตาแบบ
หมวย
เหมือนเหมือนเหมือนเดิมใช่
อย่างหลายคนมักแต่ว่าเราตื่นมาแล้วเราสวยเลยเราเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
มันจริงหรือเปล่า
ก็ถ้าวันไหนออกงานเช้าก็แต่งหน้าแต่เช้าเลยค่ะ
ไม่หมายถึงหมายถึงออกมาปุ๊บมันมีวันไหนที่แบบหน้าสดออกจากบ้านเลยมั้ย
นะ
จริงๆถ้าไม่ถ้าไม่ได้ออกงานก็จะหน้าสดตลอดอย่างที่เห็นในในไอจีเลยค่ะว่าในโซเชียลต่างๆที่เราลงเลย
โอ้น่าไม่ผ่านอะไรเลยใช่ไหมลงอ่ะ
อันนั้นสดแล้วเหรอ
ไม่ก็ไม่ก็มีครีมกันแดดอะไรอย่างเงี้ยครีมกันแดดก็คือทาตลอดแล้วก็ทาลิปก็ออกจากบ้านได้แล้ว
แต่แอปเอฟไม่มีใช่ไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่ผ่านแอป
มีมีแต่งสีอะมีแต่งสี
โทนอย่างเดียว
อ๋อ
โทนรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะพยายามจะคลุม
อืม
แต่ก็หลุดตลอด
อ่าจริงๆด้วยความที่เป็นผู้หญิงเราต้องเน้นอะไรเพราะบางคนบอกว่าเป็นผู้หญิงต้องมีคิ้ว
มีคิ้วมี
หรือหนึ่งต้องเน้นอะไรก่อนออกจากบ้านที่มันต้องสำคัญ
ขนตา
นี่หนูว่าครีมกันแดดลิปสติกแล้วก็บำรุงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกติออกจากบ้านก็ใส่หมวกบ้างใส่อะไรอย่างเงี้ยบ้าง
แค่นั้นเลย
ตุงไหม
ตุงไหมเหรอคะก็ก็ถ้าช่วงไหนอ้วนก็มีตุงแก้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าแบบหนูหนูออกแก้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ร่างเราไม่ต้องตุงแล้วมั้ง
ล่างล่างไม่ต้องตุง
เออ
อืมจริงๆมีคนมาขอเคล็ดลับเราเยอะไหมว่าแต่งยังไงให้สวยเหมือนเรา
คือหนูไม่รู้เลยนะคะเพราะเชิญถามช่างหน้าได้เลยทุกวันนี้ก็เดี๋ยวต้องไปเรียนแต่งหน้ากับช่างหน้าอีกทีอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะถ้าเราจะแนะนำเวลาคนเข้ามาถามเราหนึ่งหนึ่งจะแนะนำยังไงว่าอยากสวยเหมือนพี่หนึ่งเขาต้องเริ่มตรงไหนก่อน
โอ้โห
นะ
ที่จริงหนูรู้สึกว่าทุกคนก็แบบสวยในแบบของตัวเองอยู่แล้วค่ะแต่หมายถึงว่าพอเรารู้ตัวเองว่าแบบเราขาดอะไรต้องเพิ่มตรงไหนมันก็จะแบบดีกับเราเพราะฉะนั้นการรู้จักตัวเองน่าจะแบบดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า จริงๆเหนือกดดันมาพอมันพอมันเอาเราเป็นมาตรฐานว่าเราต้องแบบแต่งหน้าเล็บนี้แต่งหน้าเล็บนี้มันกดดันตัวเองว่าฉันต้องเป๊ะตลอดเวลา
จริงๆก็ไม่กดดันเพราะว่า คนก็เห็นหนูหน้าสดออกจากบ้านตลอดแบบถ้าเกิดออกไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยก็จะแบบไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าปกติเราเป็นคนชอบแต่งหน้าเบาๆ ถ้าเป็นเราเอง
แทบไม่ไม่ค่อยแต่งหน้าเลยยกเว้นแบบออกงานหรือว่าต้องไปเจอใครอะเพราะว่าชีวิตประจำวันเราแต่งหน้าเยอะแล้วก็พยายามจะแบบเหมือนให้ให้เขาพักอะไร
ไม่ได้แต่ง
อืมมันเขินมาเวลาคนชมว่าต้าเหนิงสวยจัง
คือเขาเห็นรูปเวลาหนูแต่งหน้าค่ะ หนูก็กลัวเวลาเขาเห็นหนูแบบในชีวิตแบบประจำวันที่แบบหนูไม่ค่อยแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่าก็อย่างที่บอกว่ามันก็จะเป็นอีกลุคนึงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อะไรอย่างคุณเจเจก็ชอบแบบไหน
อันนั้นไม่มีสิทธิ์มีเสียงเท่าไหร่
โอ้โห
หมายถึงว่ามันพอเป็นร่างกายเรา มันก็ต้องอยู่ที่ว่าคนจะเป็นเจ้าของร่างกายชอบแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
หนูว่าทุกคน หนูว่าส่วนมากทุกคนก็จะโฟกัสตัวเองแหละว่าเราพอใจแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หรือว่าเขาชอบที่เราเป็นต้าเหนิงอยู่แล้ว
เออไม่เคยถามค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าหนูก็จะโฟกัสตัวเองว่าแบบหนูรู้สึกโอเคกับตัวเองในแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
รู้แต่
ไม่
ของน้องเกลเนาะ
ของความ
เออ
เออเกล
พี่เกลพี่เกล
เกล
ค่ะพี่เกล
เจ๊เกลของวันที่เกิดเหรอ
เออเจ๊ก็สองขวบน่าจะหกเดือนแล้วอะค่ะ อันนี้เดือนอะไรคะตุลา
ตุลาค่ะเดือนสิบ
เมษา พฤษภาไปต่อค่ะ
มิถุนา
มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเจ๊สองขวบเจ็ดเดือนแล้ว
ยาตุลา
ใช่
อ่ะก็ยืดตัวยืดแล้วแต่ว่าก็ยังออกข้างอยู่
สวยดี
แต่แต่ก็น่ารักน่ารักค่ะยังน่ารักเหมือนเดิม
ไม่เจอล่าสุดตอนไหน
เจอล่าสุดน่าจะ
ก่อน
เมื่อวานก่อนเมื่อวานก่อนใช่
อ๋อเหรอ เขาคิดถึงพี่เหนิงไหมพี่เหนิง
หายไปสี่วัน
หนูหายไปแบบเยอะมากเลยอะเขาก็จะแบบเหมือนโทรมาส่งไว้มาอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบอยู่ไหนแบบเขาคิดถึงเขาโทรตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาคิดถึงเลยเลย
ได้หมายถึงว่าป้าเจี๊ยบอะเขาก็จะเหมือนให้น้องแบบร้อยมาเองอะไรเงี้ยค่ะป้าเจี๊ยบก็แบบไม่ได้บอกบางทีคุยกันเขาเขาก็แบบเหมือนเขาก็พูดประโยคที่เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเด็กแบบไม่น่าจะพูดอะไรอะไรแบบนี้
อยากให้เหนือการันตีว่าเจ๊เกลเขาเป็นคนความจำดีมาก
เจ๊เกลความจำดีมากๆค่ะ
เพราะมีคนไปสัญญาว่าจะพาไปไหนนู่นนี่นั่นจำได้หมดจริงๆ
เที่ยวอะไรเงี้ย
ใช่ถ้าเกิดว่าเราไปเที่ยวหรือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อของมาฝากนะเขาก็จะจำได้ว่าแบบเราไปไหนซื้ออะไรมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหม เออเออ อ่า เออไม่เคยผิดสัญญากับเจ๊เกล
เคยครั้งหนึ่ง
แล้วโดนอะไร
เขาบอกว่าเออแบบไม่เห็นจะมาหาเลยไหนบอกว่าจะมาหาแบบจะมาถึงกี่โมงเขาก็จะส่งแบบไว้โทรตามอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
จำได้เรายังจำไม่ได้
จำได้ใช่
เวลาเจอไว้เจ๊เกลโทรตามทวงตามเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็มันก็จะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ไปก็จะรู้สึกผิด แต่ว่ามันก็จะมีความน่ารักเขาจะส่งมาแบบเกลคิดถึงพี่เหนิงเกลรักพี่เหนิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูรู้สึกแบบแค่หนูไม่ว่างหนูก็อยากจะว่างแบบไปตอนนั้นเลยแบบบางทีก็แบบทำงานอยู่ก็ต้องเร่งว่าแบบรีบๆจะไปหาเขา
โอ้ เออ
แต่ว่าในมือถือมีแต่บอย
มีแต่เกล
เสียงเกล
ใช่มีแต่เสียงเกลแล้วก็รูปเกลโยเกลเลยพี่สายพี่พาก็มีแต่ว่าพอเขาโตไปโรงเรียนแล้วเราก็จะแบบเหมือนไม่ได้เจอเขาเลย
โอ้
เอาเอาเก็บไว้ตั้งกลุ่มไหม
เนี่ยตั้งแต่ว่า save เก็บไว้ว่าจะเอาแบบให้ให้ปอเช่อะค่ะ ไปไปเรียงเป็นไฟ
เหรอ
แบบยาวๆให้แต่เช่ยังไม่ทำให้หนูเลยอะแต่ทวงผ่านสื่อเลย
ยืนยันว่าเป็นเด็กที่ใครๆอยู่ใกล้ก็โดนตก
ใช่เพราะว่าอย่างล่าสุดเหมือนเขาไปจิมเอ่อพ่อมาอะไรเงี้ยค่ะก็คือคนในจิมทุกคนหยุดเล่นหมดเลย
เราก็ไปเล่นกับ
แล้วก็เปิดทรงอย่าง bad เพื่อล่อให้เกลเดินเข้าไปให้แบบทุกคนก็แบบไม่มีใครเล่นเลยไม่เอา
เออแล้ว
ทุกคนลุมล้อมเกลหมดถ้าเกลอยู่
ใช่ อะ เขาน่ารัก
ขอนิดนึง
โมโมโนขอนิดนึง
ร่วมงานกับพี่ออฟ
ค่ะ
อ่าเป็นไงบ้างฮะเตรียมจะได้ร่วมงาน
โมโนขอ
เออจริงๆยังไม่แต่ตั้งแต่รับเล่น ”นาคีค่ะ
ร่วมงานนะ
ยังไม่ได้เจอพี่ออฟเลยเพราะแล้วก็บวงสรวงก็หนูอยู่เมืองนอกด้วย แต่ว่าก็พอเป็นพี่ออฟกับน้าแดงโทรมาเรารู้สึกว่าแบบโอ้ยโอเคแบบ อยากอยากลองดูอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นไหมที่ได้ร่วมงาน
ตื่นเต้นมากเพราะว่า list แต่ละคนอะไรนะคะพี่แต้วต่างๆแล้วก็มีเอ่อพ่อออฟน้าแดงอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นคนที่รู้สึกว่าเราเห็นเขามาตั้งแต่เราเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยก็ตื่นเต้นค่อนข้างตื่นเต้นมากๆ
กับพี่ออฟได้ติดตามผลงานพี่ออฟมายังไงบ้าง
ตั้งแต่เด็กเราก็ดูละครนะคะแล้วก็เราก็จะเห็นเขาแบบมาตลอด แล้วก็เหมือนพอโตขึ้นก็แบบเหมือนมีโอกาสได้เจอกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พอเหมือนเขาติดต่อมาก็ทั้งตื่นเต้นทั้งไม่รู้จะทำได้ไหมทั้งอะไรเพราะว่าอย่างเอ่อสายละครหรือว่าสายอะไรแบบนั้นเป็นอะไรที่แบบหนูยังไม่เคยไปแตะเลย ก็จะแบบมีความกังวลนิดนึง
เตรียมตัว
จริง ๆ ก็เดี๋ยวต้องมีเวิร์กช็อปเยอะเลยค่ะ เพราะว่าอย่างที่รู้ว่ามันเป็นเอ่อละครเอ่อหนังที่มันแบบ
ความเชื่อ
ใช่ค่ะแล้วก็ต้องแบบมีเวิร์กช็อปกันเยอะนิดนึงค่ะ
ไปไหว้อะไรไหมเอ่ยก็ไหว้ตามบ้าน
จะทำตามเขาใช่แบบเหมือนเบาใจเพราะว่าพี่เสือเนี่ยเขากำกับฮอร์โมนสองสามมาแล้วก็เจอเขามาตลอดแล้วก็ตอนหนูออดิชั่นฮอร์โมนก็เป็นพี่เต๋อที่แบบเราแบบเหมือนได้มีซีนเล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าโอเคมีความสนใจแล้วก็เป็น จีดีเอช ด้วยอะไรเงี้ยก็เลยเหมือนแบบรับเลย
แต่ที่แน่ๆคือผิด
อ่ะตอนตอนเขาบีบมามันต้องสวยไหมหรือว่ามันต้องเละ
เออ
อะไรล่ะ
เพราะถ้าพูดถึงผีหลายคนจะคิดว่ามันต้องเละ
มันสวยหรือเละในเรื่องเนี้ย
มันก็กระจายกระจายค่ะผสม
แต่มันต้องเก็บ
เฮ้ยนี่หนูพูดออกมาเลยปะ
หนูบอกว่ากระจายกระจายเฉย
กระจายกระจาย
โอเคโอเค
ยังไงวะ
ถือว่าหนูไม่ได้เจาะจงอะไร
ๆ เออ
เออ
แต่ว่าแต่ว่าที่ออกมาคือสวยจริง เออ
จริงๆพอจะพอเรียกรับบทผีมันจะต้องมีการปักธงปักธูปหรือต้องเอาของรางเครื่องรางไปที่กองด้วยไหมหรือว่ายังไงมองกลางลูก
เออก็มีพกไปแบบบ้างบางทีถ้าถ้านึกออกอะ
พกพก
อะไรอะไรเอ่ย
ก็ไม่รู้ว่าเวลาแบบไปบอกว่ามามีว่าแบบเออเราจะเดินทางไปกองเขาก็จะแบบเหมือนบางทียัดแบบพระเล็กๆอะไรให้เราบ้าง
อ่า
แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยได้เอาไปค่ะ
ก็คือเราไม่ได้เอาไปทั้งหิ้งใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่ได้เอาไป
ก็คือพับ
คือตอนแรกหนูรู้สึกว่าหนูกลัวแล้วหนูเจอพี่นุ้ยหนูรู้สึกว่าโอเคมีคนกลัวเยอะกว่าหนู
แสดงว่าพี่นุ้ยมาเป็นหิ้งเลยเหรอ
ไม่หรอกพี่พี่นุ้ยเหมือนเขาเป็นคนแบบเหมือนกลัวมากทุกคนก็บอกว่าแบบเออพี่นุ้ยกลัวมากนะแล้วก็พอในกองในกองค่ะบรรยากาศมันคนเยอะมันก็แบบเหมือนไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้น
ก็คิดว่าผีไม่น่ามาแน่ถ้า ถ้าเขาจะมาหลอกไม่น่าจะหลอกเรา
ใช่หนูว่ามันตัวเลือกเยอะค่ะมันน่าจะแบบกระจายกระจาย
อ่ะแล้วด้วยความที่ต้าเหนิงไม่เป็นผีต้าเหนิงคิดว่าผีน่าจะไปหลอกใครในกองอ่ะถ้าดูแล้วว่าเนี่ย
ถ้าดูแล้วส่งดูทรง
ดวงตกแน่นอน
อาไทยไหมคะ
อ่ะเออดูเราชอบอาไทยนะดูเราชื่นชอบอาไทยนะ
คือหนูว่าเป็นคนชอบเป็นคนชอบวัตถุทรงกลม
อ๋อ
มาก
เหรอ
แป๊บนึงต้าเหนิงอาไทยอยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่อาไทยอยู่ฝั่งนี้
เลือกเอาเลย มีหลายกลมลูก
ดูดิเนี่ย
ๆ แล้วทรงผมเหมือนด้วย
เหมือนแบบ
เหมือนไหมเหมือนไหม
มีอะไรหลายคนนะตรงนี้
มันมีหลายกลมลูกเลือกเอา
มันมีหลายคนนะ
ทำไมถึงชอบอาไทยเพราะไงเขาตัวกลมๆหรือว่า
ใช่แล้วเขาตัวแน่นมากแล้วแบบเขาตัวเขาตัวน่ารักอะค่ะแล้วแบบเวลาอยู่ในกองพี่เต๋อก็ชอบไปกอดเขาแล้วก็เหมือนมัน
เออ
squeeze อะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบดูน่ารักมาก
แต่แต่เล่นหนังผีในกองไม่ได้มีลี้ลับอะไรใช่ไหมมีเหตุการณ์
เจอผีไหม
หนูไม่เจอค่ะ เออพุ่มกับเจอพี่เสือพุ่มกับเจอ
พอเขาเจอแล้วมันทำให้เรากลัวไหมหรือว่า
เขามาบอกเราวันสุดท้าย
ว่าเขาเจอ
ที่เราถ่ายอะเอ้ยวันสุดท้ายใน location นั้นค่ะแต่เรายังอยู่ใน location นั้นค่ะ
อ๋อ
หนูก็หนูก็เลยแบบสับสนแบบว่าหนูต้องกลัวไหมหรือว่ามันอาจจะไม่น่ากลัวมากเขาเลยเล่าตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็อยู่ในที่ที่คนเยอะก็เลยเหมือนแบบไม่อะไรมากใช่
ไม่ได้อะไร พี่เสือเขาเจออะไรเขาแอบเล่า
พี่เสือเขาลานจอดรถลานจอดรถค่ะเหมือนแบบเขาจะขับรถการกลับบ้านแล้วเซ็นเซอร์อ๋อสัญญาณเหมือนเซ็นเซอร์เขารอบรถมันดังเหมือนมีคนวนรถอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบพอขับออกมาก็เซ็นเซอร์ด้านข้างแบบดัง
โชว์ อ๋ออ๋อ เออเลย
เลิศเลยเหรอ เลิศ เลิศ
เลย หนังผีต้องมีเรื่องลี้ลับ
เราไม่ต้องเลยล่ะแต่หนูไม่เจอซึ่งดีแล้ว
อ่ะเราฝาก 404งวดนี้มาหรือเปล่า
ค่ะก็ 404 สุขีนิรันดร์ดันๆนะคะ 28 พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์ก็พ่วงกับมาเลข 404 มาตลอดยังไม่ถูกเลย หวังว่าจะถูกในวันที่เอ่องวดที่หนัง on ก็คือ
ภาพยนตร์
30
ยี่สิบแปด
1
แปด
หนังหนัง on 28แปลว่าหวยออกที่
ยี่สิบ เออ
1 1
หนึ่งธันวา
วันที่ 1 ธันวา
เอาละ
ทำไมดูเราไม่ดูเราก็
แล้วโทษ
เออ
จริงจังเนอะ
ใช่ค่ะ
เคยซื้อหวยมาอย่างเราอ่ะเคยซื้อมาลอตเตอรี่เคยซื้อมา
อะไรนะคะ เคยครั้งหนึ่ง
ถูกไหม
ถูก
เอ้ย
เลขอะไรเลขอะไร
วันเกิดตัวเองใช่แล้วก็เลยตอนวันเกิดหนูมันออกปีเกิดหนูป่ะคะหรือมันเอ้ยมันเกิดสองหนึ่งใช่ป่ะ
เลขอะไรเลขอะไร
เออ
ใช่ใช่ออกนั้นค่ะ
วันนี้แน่นอนรอ
อ๋อ
404 นะคะ 28 พฤศจิกายนนี้ดูแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่แล้วก็วันที่หนึ่งถูกรางวัลพร้อมกันค่ะ
อาจจะเป็นสี่สี่ก็ได้
แล้วเอาเงินไปซื้อ
อาจจะเป็นอาจจะเป็น
ได้อยู่
โอเค
ขอบคุณค่ะอะไรนะคะ